สวัสดีครับ หายไปหลายวันนะครับ พอดีติดธุระที่กรุงเทพครับ หวังว่าจะยังไม่ลืมกันนะครับ วันนี้นะครับเรามาดูตัวอย่างเบาๆ ง่ายๆนะครับ Set up User Authorization หลังจากที่เราเรียนการสร้าง EA มาเป็นจำนวนมากแล้วนะครับ เราจะมาเรียนวิธีการกำหนดสิทธิ์ของผู้ใช้งานกันดู เอาแบบ basic basic ก่อนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนการกำหนดสิทธิ์ อาทิเช่น การใส่รหัสผ่านนะครับ เวลาเราเอาเอา EA ของเราไปให้ใครแล้วนะครับ เราต้องบอกรหัสผ่านเขาด้วยนะนะครับ เพราะทุกครั้งที่เราจะใช้ EA ตัวนี้ ต้องมีการกรอกรหัสผ่านลงไปทุกครั้งนะครับ สองนะครับ เราจะกำหนดสิทธิ์การใช้งาน โดยการที่กำหนด Account ไอ ดี ครับ เวลาเราเอา EA ตัวนี้ไปให้ผู้ใช้คนไหนเนี่ยนะครับ เราต้องระบุด้วยนะครับว่าเราจะให้ Account ไอ ดี หรือ เอ็ม ที ไฟว์ Number นะครับ เป็นหมายเลขอะไรนะครับ เช่น ผมเอาไปให้เพื่อนคนหนึ่งนะครับ และผมระบุลงไปใน EA ว่าจะให้ใช้งานกับ Account ไอ ดี หนึ่งศูนย์สองเก้าสอง เท่านั้น นั่นย่อมหมายความว่าใครก็ตามที่ได้ EA ตัวนี้ไปนะครับ แต่ไม่ใช่ Account ไอ ดี หนึ่งศูนย์สองเก้าสอง ใช้งานไม่ได้นะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ เรายังจะสอนวิธีการกำหนดวันหมดอายุของ EA ในรูปแบบต่างๆ รวมถึงการกำหนดการใช้งานในบัญชีจริง บัญชี demo นะครับ เดี๋ยวผู้เรียนลองเรียนเบื้องต้นก่อนนะครับ ส่วนการที่ผู้เรียนจะเอาไปพัฒนาให้มีความซับซ้อนมากกว่านี้นะครับ หลังจากผ่านอะไรครับ เนื้อหาเบื้องต้นนี้แล้วเราก็ค่อยคุยกันต่อไป ในส่วนของเนื้อหา Set up User Authorization นะครับ มันเป็นเหมือนกับ Option หนึ่งนะครับ เราจะมาทำใน Event on Init นะครับ ความหมายคืออะไรครับ เสี้ยววินาทีแรกที่ EA เริ่มทำงาน เราต้องการจะให้มันตรวจเช็คสิทธิ์อะไรบ้างนะครับ ก็ให้มันทำในเสี้ยววินาทีแรกเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราต้องการจะให้มัน modify chart นะครับ modify color ของของ chart ใช่ไหมครับ เราต้องการให้มันทำตั้งแต่เสี้ยววินาทีแรก เราก็เอาตัว modify chart property modify chart color นะครับ จากหมวด chart and object เนี่ยมากำหนดค่าได้เลยนะครับ เช่น เราต้องการให้เวลาใช้ EA ตัวนี้แล้วนะครับ chart mode เนี่ยให้เป็น candlestick chart เราก็เลือก candlestick เห็นไหมครับ เราไม่ต้องการให้มี grid ใช่ไหมครับ ไม่ให้มีตารางสีขาวๆ เราก็เลือก grid นะครับ เป็น no เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนนะครับ เราใช้เป็นค่า default เลยเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นค่า default ของอะไรครับ MetaTrader นั่นเองนะครับ ดูนะครับ อันนี้คือการ modify chart modify color นะครับ bull candle นะครับ เป็นสีเขียว bear candle เป็นสีแดง เห็นไหมครับ เรากำหนดได้นะครับ ต้องการให้ doji candle เป็นสีอะไรก็กำหนดได้นะครับ ต่อมามาดูครับ เราจะมากำหนดวันหมดอายุให้กับ อี เอ เนี่ยทำได้ช่องทางไหนบ้าง ช่องทางที่ หนึ่ง เวลาถ้าท่านเขียน อี เอ โดยการใช้ FxDreema เนี่ยนะครับ ท่านสามารถกำหนดวันหมดอายุของ อี เอ ของท่านได้นะครับ ที่เมนู Option นะครับ ไปตรงที่คำว่า Project นะครับ ตรงเมนูย่อยนะครับ Project Option ท่านจะเห็นว่าเวลาท่านสร้าง อี เอ แล้วนะครับ ถ้าท่านไม่ต้องการที่จะให้ตัว FxDreema Generate Magic Number ให้ท่านเอง ท่านก็มาเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ ส่วนแถวที่ สอง นะครับ ExpirationDate ท่านสามารถกำหนดวันหมดอายุให้กับ อี เอ ที่ท่านสร้างได้ด้วยนะครับ โดยการใช้แพลตฟอร์มนะครับ year จุด month จุด day เห็นไหมครับ เราก็สามารถเช่น ผมต้องการให้มันหมดอายุสิ้นปี สองพันยี่สิบหก ก็ สองพันยี่สิบหก จุด เดือนไหนครับ เดือน สิบสอง วันที่ สามสิบเอ็ด เป็นต้นนะครับ เราสามารถกำหนดแบบนี้ได้นะครับ อันนี้คือช่องทางการกำหนดวันหมดอายุของ อี เอ ช่องทางที่ หนึ่ง เรามาดูช่องทางที่ สอง ที่เราสร้างเอง เห็นไหมครับ เราจะใช้ block condition ครับนำ block condition มานะครับ ผู้เรียนตั้งเงื่อนไขตามนี้นะครับ ฝั่งซ้ายเราเลือก value นะครับ data type เป็น time ก็คือเป็นเวลานะครับ เวลาปัจจุบันกี่โมงนะครับ เป็นเวลาเท่าไหร่นะครับ time mode เราเลือก now เห็นไหมครับ เป็นการเช็คสถานะว่าตอนนี้เวลาที่คุณใช้ อี เอ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเวลาปีเดือนวันอะไร เป็นเวลากี่โมงนั่นเองใช่ไหมครับ ต่อมาถ้าท่านบอกว่าเวลาณขณะนี้เนี่ยมันเกินเห็นไหมครับ มันมากกว่าเวลาที่ท่านกำหนด เราเลือก time mode เป็น time stamp ก็คือเวลาที่ท่านต้องการกำหนดใช่ไหมครับกำหนดเป็นอะไรครับ เป็นปี สองพันยี่สิบหก เดือน สิบสอง วันที่ สามสิบเอ็ด ถ้าตอนนี้นะครับสถานการณ์ที่ท่านใช้ อี เอ ตอนนี้มันเกินวันหมดอายุ ก็คือนี่ผมเรียกว่าวันหมดอายุแล้วกันนะครับ ExpirationDate นะครับ ก็จะใช้งาน อี เอ ไม่ได้คำว่าใช้ไม่ได้ทำไงครับ ถ้าเงื่อนไขเป็นจริง แสดงว่าเกินเวลาใช่ไหมครับ เกินเวลาเรานำบล็อก terminate มาครับบล็อก terminate นะครับ เอามาจากมอเห็นไหมครับ ตัวนี้มันก็จะเตะเราออกจากโปรแกรมนั่นเอง เห็นไหมครับ ก็คือหลุดออกจากโปรแกรมนั่นเอง ยากไหมครับ แค่ สอง บล็อก เราก็สามารถกำหนด ExpirationDate ให้กับ อี เอ แล้ว เราเอา สอง บล็อกเนี่ยไปใช้ได้กับ อี เอ ทุกตัวที่ท่านสร้างได้หมดเลยนะครับ เอาไปใส่ใน Event on Init นะครับ แค่นี้เองนะครับ ต่อมาดูนะครับ ถ้าเราจะใส่รหัสผ่าน เวลาเราใส่รหัสผ่านแน่นอนครับ ก่อนที่เราจะใช้งาน อี เอ ใช่ไหมครับ ตรง Expert Property นะครับ ผู้ใช้งานจะต้องใส่รหัสผ่านก่อนนะครับ รหัสผ่านคืออะไรนะครับ เราไม่บอกเขานะครับ ตอนที่เรากำหนด constant เนี่ย เรากำหนดค่านะครับ คงที่ขึ้นมาตัวหนึ่งตั้งชื่อว่า password เห็นไหมครับ โดยที่ value เราไม่ใส่ครับ เราจะให้คนที่เอาไปใช้งานใส่เอง อยากรู้จะใส่อะไร เราต้องบอกหลังไมค์นะครับ บอกหลังไมค์นะครับ วิธีการกำหนดรหัสผ่านนะครับ ใช้ block condition เหมือนกันครับ ตั้งเงื่อนไขดังนี้นะครับ ฝั่งซ้าย value นะครับ data type เป็นข้อความเป็น text เห็นไหมครับ โดยที่เราดึงนะครับค่ามาจาก constant นะครับที่ชื่อว่า password ที่เราตั้งใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ นั่นย่อมหมายความว่าถ้าเราใส่รหัสอะไรตรงไปเนี่ยมันจะถูกนำมาเปรียบเทียบ เปรียบเทียบกับอะไรครับ ผมเลือกเครื่องหมายไม่เท่ากับ เห็นไหมครับ เครื่องหมายไม่เท่ากับนะครับ is different นะครับ ถ้ามันไม่ตรง มันไม่ใช่ มันไม่เท่ากับนะครับ value text นะครับ รหัสผ่านที่เรากำหนด เช่น M N O P หนึ่ง สอง สาม สี่ M ตัวแรกตัวใหญ่ สมมุตินะครับ อันนี้คือรหัสผ่านที่ผมกำหนดนะ ถ้าคนที่เอาไปใช้งานนะครับ กรอกค่าลงไปในช่อง password ตัวนี้นะครับ ไม่ตรงกับ M N O P หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะถูกเตะออกจากโปรแกรมเห็นไหมครับ เห็นบล็อก terminate ไหม ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงคือกรอกไม่ตรงนะครับ หรือไม่กรอกเลยก็คือช่องว่างใช่ไหมครับ ก็ไม่ตรงเหมือนกัน ก็จะถูกเตะออกจากโปรแกรม โดยการใช้บล็อก terminate ง่ายไหมครับ แค่ สอง บล็อก ใส่รหัสผ่านได้ด้วยนะครับกำหนดวันหมดอายุได้ด้วย หลักการเดียวกันครับ เราเอาไปเช็ค Account ไอ ดี ทำไงครับ เราใช้บล็อก condition ครับ ฝั่งซ้ายนะครับ เราเลือก data type เนี่ยอ่าแหล่งข้อมูลนะครับ มาจาก account นะครับ แหล่งข้อมูลจาก account เนี่ย เรามีอะไรบ้างครับ broker leverage equity balance อ่าเราไม่สนใจนะครับตัวอย่างนี้ เราสนใจคำว่า login number ก็คือหมายเลขของ เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ ที่ท่านใช้งานนั่นเอง ถ้าคนที่ใช้งานนะครับ หมายเลข เอ็ม ที ไฟว์ อะไรก็ตาม ที่มันไม่ใช่หรือมันไม่เท่ากับ หนึ่งศูนย์ สอง เก้า สอง เห็นไหมครับ เช่นเราจะเอา อี เอ ตัวนี้ไปให้เพื่อนคนหนึ่งที่เขามีหมายเลข หนึ่งศูนย์ สอง เก้า สอง เราต้องการจะกำหนดสิทธิ์ให้คนนี้ใช้งานได้คนเดียวนะครับ ใครก็ตามที่ล็อกอินเข้ามานะครับ แล้วไม่ใช่ หนึ่งศูนย์ สอง เก้า สอง เงื่อนไขเป็นจริงไหมครับ มันไม่เท่ากับใช่ไหมครับ ก็จะถูกเตะออกจากโปรแกรมโดยบล็อก terminate นั่นเอง เห็นไหมครับ ไม่ยากเลยนะครับ กับการนำไปประยุกต์ใช้ รวมถึงนะครับ การกำหนดด้วยว่า อี เอ ตัวนี้นะครับ ท่านยังไม่ซื้อใช่ไหม แต่ท่านอยากจะทดสอบใช่ไหมครับ เราก็จะให้ท่านเอาไปทดสอบกับบัญชี demo เท่านั้น ดังนั้นบัญชีจริงใช้ได้ไหมครับ ใช้ไม่ได้ใช่ไหมครับทำยังไงครับ ท่านก็เอาตัวเลยครับ ใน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 บล็อก more เนี่ยนะครับ ในหมวดของ more เนี่ยนะครับ จะมีคำว่า if real account ถ้านะครับใน event on edit ตัวเช็คพบว่าอ่าท่านเอามาใช้ในบัญชีจริงเห็นไหมครับ if real account ไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรเลยนะครับ terminate เลยเห็นไหมครับ หลักการง่ายๆ ถ้าไปเปิดในบัญชีจริง โดนเตะออกมาเลยเห็นไหมครับ แต่ถ้าเอาไปเปิดในบัญชี demo ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบใช้งานนะครับ Set up user authorization ที่เรากำหนดเหล่านี้ดูนะครับ ตอนนี้ผมเปิด MetaTrader ไฟว์ ขึ้นมานะครับของ คิว อาร์ เอส นะครับ ท่านจะเห็นนะครับ ตอนนี้ผมมี Account ไอ ดี อยู่ สอง Account คือ หนึ่งศูนย์ สอง เก้า สอง แน่นอนครับ อี เอ ที่เราเขียนเนี่ยนะครับ เรากำหนดสิทธิ์ให้ใช้งานกับ หนึ่งศูนย์ สอง เก้า สอง ใช่ไหมครับ และผมมีอีก Account ไอ ดี หนึ่งครับ หนึ่ง ศูนย์สองเก้าสี่ เห็นไหมครับ ซึ่งทั้งสอง ไอ ดี เนี่ยเป็นบัญชี demo ทั้งคู่นะนะครับนั่นย่อมไม่ใช่บัญชีจริงใช่ไหมครับอ่ะผมจะทดสอบใช้งานกับ หนึ่งศูนย์สองเก้าสอง ก่อนนะครับ ผมก็จะเอา อี เอ นะครับ ตัวอย่างที่ สี่สิบสอง ที่เรากำลังเรียนกันเมื่อกี้นะครับ ลากวางลงไปนะครับ มันก็จะให้เรากรอกอะไรครับ password เห็นไหมครับ password คืออะไรครับ M N O P หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่ไหมครับ M ตัวแรกตัวใหญ่ใช่ไหมครับ สมมุติว่าผมนะครับไม่ใส่ไม่ใส่ password นะ หรือใส่ผิดก็ได้อะใส่ผิด M N O P เฉยๆนะครับ ไม่มี หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ผมกดโอเค เกิดอะไรขึ้นครับ โปรแกรม terminate itself เห็นไหมครับ มันก็จะถูกเตะออกจากโปรแกรมเพราะรหัสผ่านไม่ตรงใช่ไหมครับ อ่ะ ผมลองทำใหม่นะครับ ผมจะเอาตัวอย่างที่ สี่สิบสอง ลากวางเลยใหม่นะครับ แต่ผมจะใส่รหัสผ่านให้มันถูกต้องนะ M N O P หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ นะครับ และผมก็กดโอเคเข้าไป เห็นไหมครับ ใช้งานได้ปกติ เห็นไหมครับ กด Algo Trading ได้ เห็นไหมครับ เปิดปิดการทำงานของ อี เอ ได้ปกติ เห็นไหมครับ หลักการใส่รหัสผ่านไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ต่อมาถ้าผมเปลี่ยนนะครับ ผมเปลี่ยนไปใช้ Account อื่นนะครับ จาก หนึ่งศูนย์สองเก้าสอง ไปเป็น หนึ่งศูนย์สองเก้าสี่ นะครับ อ่ะผมกดตัวนี้ออกนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ หนึ่งศูนย์สองเก้าสี่ นะครับ กดโอเคลงไปนะครับ อ่ะ ตอนนี้เนื่องจาก อี เอ เนี่ยมันถูกใส่ลงไปนะครับ มันก็จะหลุดออกจากโปรแกรมเลยนะครับ อ่ะ ผมลองลากวางเป็น step step ให้ผู้เรียนดูใหม่นะครับ ตอนนี้ผม login ที่ หนึ่งศูนย์สองเก้าสี่ นะ ผมลากนะครับ ตัวอย่างที่ สี่สิบสอง ลงไปนะครับ ต่อให้ผมใส่ password ถูกนะครับ ก็ต้องใช้งานไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับ เพราะมันอะไรครับ เพราะผิดเงื่อนไขใช่ไหมครับ ตัวนี้คืออะไร account number หนึ่งศูนย์สองเก้าสี่ ซึ่งมันไม่เท่ากับ หนึ่งศูนย์สองเก้าสอง ก็จะถูก self terminate เห็นไหมครับ ก็คือ block terminate ทำงานนั่นเอง เดี๋ยวผู้เรียนนะครับ ลองเอาแนวคิดนะครับ การกำหนดนะครับ สิทธิ์ในการใช้งานเบื้องต้นตัวนี้ไปใส่ใน อี เอ ที่ท่านนะครับ สร้างขึ้นมานะครับ ตัวไหนก็ได้นะครับ ใช้งานได้หมดนะครับ เห็นไหมครับ มันทำให้ อี เอ ดูดูดีขึ้นไหมครับ ดูไฮโซขึ้นนะครับ ใครก็ตามนะครับที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกกลุ่มเรียนนะ ใครที่มาฟังคลิปนี้แล้วยังไม่ได้เป็นสมาชิกกลุ่มเรียน รายละเอียดการสมัครสมาชิกอยู่ใต้คลิปนะครับ สมัครฟรีได้ด้วยนะครับ ส่วนคนที่เป็นสมาชิกกลุ่มเรียนนะครับ อี เอ ประกอบการเรียนการสอนเหล่านี้นะครับ ก็จะถูกส่งให้นะครับ เอาไปศึกษาเรียนรู้กันทุกคนนะครับ ฟรีทุกตัวอย่างนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามและแชร์ความรู้ดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆด้วย พบกันใหม่ในตัวอย่างต่อไป สวัสดีครับ